สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับช่อง MNTV Max นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ล้างรถนะครับ All New Forza สีด้านนี่ สีด้านนะครับ ในสูตรของผมเองนะมันสูตรใครสูตรมันนะครับผมในสูตรของผมเนาะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับกับน้ำยาล้างรถเนี่ย ผมจะแนะนำเลยนะครับ ถ้าน้ำยาล้างรถนี่นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้ผมใช้ของโลตัสเนาะราคาถูกๆ40 บาทนะครับ ผลิตภัณฑ์ล้างรถนะครับไม่มีส่วนผสมของแว็ก แต่ว่านะครับถ้าเป็นรถสีด้านเนี่ย ต้องเป็นน้ำยาล้างธรรมดานะครับเรื่อยๆนี่ผมไปซื้อที่ตลาดบ้านผมมานี่ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างรถ คาร์วอชไม่มีส่วนผสมแว็กนะครับเราจะดูได้ยังไงนี่ถ้าเป็นขวดที่ผสมแว็กนะครับจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ครับทุกคน นี่นะครับ ถ้าเป็นผสมแว็กเนี่ย มันจะเป็นน้ำยาประเภทนี้มันจะบอกว่า 2 in 1 นี่เห็นไหม มีส่วนผสมของแว็กนะครับแชมพู Wash and Wax อันนี้ไม่แนะนำนะครับสำหรับรถสีด้านเนาะทุกคน อันนี้ก็เก็บไว้เลยนะครับ ก็จะมี ดินน้ำมันนะครับดินน้ำมัน 3M สำหรับเราไป พวกคราบ แมงต่างๆนะครับเวลาล้างเสร็จแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็เช็ดคราบแมงนะครับ คราบแมง มันก็จะลดเราไม่ลายเนาะ แล้วก็นี่นะครับ สุดเด็ดเลย ของร็อก เซรามิกผมสั่งมา คนละประมาณ500หรือ600เนี่ยหรือ300วะ300ไม่แน่ใจ นะครับ สามารถฉีดกับสีด้านได้นะครับ มันจะออกด้านๆเงาๆ ไม่เงามากแต่ด้านๆสีจะไม่เป็นคราบนะครับนี่ผมใช้2ตัวเลย สำหรับรถสีด้านก็ได้นะครับรถสีธรรมดาก็ได้ได้หมดครับท่านผู้ชม ต่อไป เป็น น้ำยาเคลือบเบาะ อันนี้เคลือบยางนะครับโอเคเดี๋ยวมาล้างกันเลย สูตรของผมนะ เดี๋ยวเก็บของก่อน แล้วก็ผ้านะครับผ้าชามัวนะครับ ทุกคนอย่าลืมผ้าชามัวห้ามใช้ผ้าทั่วไปนะเดี๋ยวรถมันจะราย นะครับเครื่องอัดฉีดเนี่ยอย่าให้มันแหลมๆครับอย่าให้มันแหลมๆอย่างนี้นี่ อันตรายนะครับเดี๋ยวสีลอก ต้องห่างๆหัวกว้างนะครับ อย่าลืมติดเบาะ ครับทุกคน ฉีดไปเลย นี่นะครับ ตาม ใต้บังโคลนเสียหมดนะครับ หม้อน้ำอย่าพยายาม หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำเนี่ยอย่าพยายามฉีดเข้าไปเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้หม้อน้ำมันบิดได้ นะครับ กองไม่ต้องไปปิดรูไม่ต้องกลัวไม่เข้าแน่นอน นี่นะครับ กองไม่ต้องไปปิดมืดๆเนาะ นี่แล้วก็มีอีก หนึ่งอย่างที่จะบอกทุกคนนะครับ มันสามารถเอาขาตั้งลงได้นะครับขาตั้งข้างลงได้แล้วก็แคงรถได้นะครับเพื่อฉีดใต้ท้อง นี่ไม่มีล้มแน่นอนเดี๋ยวผมยกให้ดูข้างหน้าไม่มีครับต้องออกแรง นี่ ไม่มีล้มไปหน้าแน่นอนครับ ปลอดภัย นี่เราก็ฉีดใต้เครื่องเลย ต่อไปมาดูส่วนผสมครับ ส่วนผสมนะครับจม ต่อไปเราก็จะใช้น้ำยานะครับ ใส่ไปเลย2 ฝาพอท่านผู้ชม2 ฝาพอนะครับ2 ฝา มา เวลาเราล้างเนี่ยเราก็ล้างจากข้างบนลงล่างนะครับ แนะนำเลยอย่าไปล้างจากข้างล่างขึ้นข้างบนเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นส่วนที่มันสกปรกนะครับ มันก็จะเอาเศษหินเศษดิน ขึ้นมา ขูด พวกไฟเบอร์รถได้นะครับท่านผู้ชม นี่ เราถูไปนะครับ ก็ล้างทั่วไปแหละครับแต่ว่าแนะนำจะเอาข้างบนลงข้างล่างนะครับ มาเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะฉีดน้ำนะครับ นี่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเวลาฉีดน้ำนี่แนะนำเลยนะครับห้ามนะครับเนี่ยมาดูกัน ห้ามเลย ห้ามฉีดไปตรงกองนี้นะครับผมนี่ห้ามเลยแล้วก็ฉีดอย่างนี้ได้นะ นี่อย่างนี้ได้นะครับ แต่ห้ามฉีดไปตรงรู เมื่อเราฉีดเสร็จแล้วนะครับผมผ้านี้ถ้าแห้งๆมาแนะนำต้องให้มันเปียกน้ำก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะลายเดี๋ยวสีรถลาย ฉีดเลยฉีดเอาฝุ่นอะไรออกด้วย ครับผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เช็ดจากบนลงล่างนะครับเวลาเช็ดแห้งอย่าไปเช็ดล่างขึ้นบน โอ้ลืมนี่ ในลาดีน้ำมัน ไปตรงไหนวะ นี่นะครับทุกคน ดีน้ำมันนี่ครับ ช่วย ลืมเช็ดกระจก จุ่มน้ำยาก่อนนะครับ จุ่มน้ำยา เอามาเช็ด นี่ถูกระจกนะครับ เอาผ้าถูได้อยู่แต่มันออกอยู่แต่ว่ามันออกไม่ดีถ้าใช้ดีน้ำมันมันจะดีนะครับนี่ พวกเสียต่างๆแล้วก็ไฟ นี่ครับ ไฟต่างๆเนี่ยอย่าไปเช็ดถูตรงไฟเบอร์นะ นี่ไฟเบอร์ทุกคน เดี๋ยวสีมันจะออก เช็ดได้แต่กระจกไฟกระจกซิลหน้านะครับ มันจะเก็บคราบแมงต่างๆออกได้หมดเลย โอเค เช็ดแห้งครับ นี่ สูตรเด็ดเลยนะครับ เป็นสูตรของผมเองนะทุกคน ก็ ไปทำตามได้นะครับสำหรับรถสีด้าน ตอนนี้นะครับเราก็ เช็ดแห้งเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะ เคลือบ แก้วเลยนะครับเป็น สำหรับสีด้านใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมสูตรนี้นะครับทุกคน ปรับหัวเป็นสเปรย์ก่อนนี่ ว้าไม่เป็นสเปรย์วะ เป็นสเปรย์นะครับสีไปเลย สีไปเลยนะครับ นี่ เราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับสำหรับ อันนี้เราเช็ดเลยนะครับทุกคน นี่ เห็นไหม ออกฉ่ำๆเลยนะครับ เคลือบแก้วเลย ด้วยตัวเอง นี่นะครับ โอ้โห ได้หมดเลยทุกส่วนนี่พวกโช้คนี่ ต้องฉีดไปเลยมันเงาๆมันจะสวย โช้ค ไฟเบอร์อะไรฉีดได้หมดนะครับเราก็เคลือบแก้วไปเลย นี่ ครับทุกคนเห็นไหม โอ้ เดี๋ยวมาใกล้ๆเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันครับ มา ใกล้ๆกันนะครับ ก็เช็ดเลยนะครับ ชี้ไปเลยทุกส่วน ได้หมดนะครับ นี่ด้านหน้านะครับฉีดได้เลย โอ้ มันจะเงาฉ่ำๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมหันรถให้ทุกคนได้ดูข้างหน้าชัดเจนดีกว่า เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้านี่ เงาเลย ว่ามันเป็นคราบไหมนี่ไม่เป็นคราบนะครับเห็นไหม เวลาเช็ดแล้วโอ้โห น้ำยานี่หอมดีหอมนะครับ เช็ดได้หมดเลยนะครับสำหรับสีไฟเบอร์ถือว่าเป็นเคลือบแก้วไว้ในตัวเลย นี่นะครับ ผมใช้มาหลายครั้งเลยนะครับ รถมันไม่ได้ขึ้นฝ้าสีขาวๆนะครับทุกคน ตัวโอเคเลยผมเลยแนะนำ ถ้าเป็นเราขัดแว็ก ทั่วไปเนี่ยเวลาเรา ขัดใหม่ๆเนี่ยมันก็จะ เงาอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันโดนน้ำไปเนี่ยขึ้นสีขาวแน่นอน ถ้ามีส่วนผสมของแว็กนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เอาเสร็จแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาชมกันนี่นะครับหลังจากที่ เราล้าง แล้วก็เคลือบแก้วไปแล้วนะครับดูนะครับ โอ้โห เงาฉ่ำๆเลยนะครับทุกคน นี่ ดูรอบคันนะครับ ตาแดดไปเลยนะครับผม เอาแบบฉ่ำๆไปเลย นี่นะครับดูใกล้ๆเลยนะครับ ลื่นๆมากเลยนะครับลื่นๆนิ่มๆเลยลื่นเลย โอ้โห นี่นะครับ รถสีด้าน เรียบร้อย โอเค ก็อย่าลืมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ